สวัสดีค่ะ ครูให้มีหุมสุมังนาเมจินดอค่ะ
อะไรเนี่ย เอ่อ
ภูมิใจ ตื่นได้แล้ว อาบน้ำแปรงฟัน เฮ้ย ใจทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย แปรงสะอาดไหมนี่ มาดูหน่อยสิ อ้าปาก
<laughs>
โอเคเอาแค่นี้ก็ได้ แค่นี้ก็ได้ แค่นี้ก็ได้ แค่นี้พอพอพอโอเค
เพื่อนๆเคยโดนแบบภูมิใจไหมครับ นี่ แม่เอาน้ำยาจับผิดทาให้ภูมิใจเพราะว่าแม่บอกว่าภูมิใจแปรงฟันไม่สะอาด ซึ่งเจ้าน้ำยาตัวนี้เนี่ยมันจะไปเกาะกับคราบพลัคหรือว่าเอ่อแผ่นคราบจุลินทรีย์ นี่ ทีนี้ภูมิใจจะต้องแปรงฟันจนกว่าคราบพลัคเนี่ยมันจะหลุดออก ซึ่งพอคราบพลัคหลุดออกเนี่ยคราบสีแดงพวกนี้เนี่ยมันก็จะหลุดออกด้วย ซึ่งนั่นก็จะแปลว่าภูมิใจแปรงฟันสะอาด เพราะฉะนั้นภูมิใจจะต้องรีบแปรงฟันให้สะอาดแล้วภูมิใจจะได้ออกไปเล่นข้างนอก เย้ไปแปรงฟันกันเลย นี่เลย เฮ้ย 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 ยังไม่สะอาดอีกเหรอเนี่ย เนี่ยตรงซอกฟันอ่ะ ผมว่าเราไปถามแม่กันดีกว่าว่าต้องแปรงฟันยังไงให้สะอาด โอเคครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้ไปถามแม่มาแล้วครับว่าวิธีแปรงฟันให้สะอาดให้ถูกต้องนะครับต้องทำยังไง แม่เนี่ยก็บอกว่าให้ใช้วิธีขยับปัด ที่เลยผมก็มีอุปกรณ์นะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้น โดยการวางขนแปรงนะครับ สี่สิบห้า องศากับคอฟันเพื่อที่จะทำให้ ขนแปรงสีฟันของเราเนี่ยเข้าไปที่ร่องเหงือกนะครับ แล้วก็ขยับแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ปัด หนึ่ง สอง สาม ปัด อันนี้เป็นฟันข้างบนนะครับ ก็จะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปัดลงนะครับ แล้วก็ตรง หนึ่ง สอง สาม เนี่ยให้มันสั่นสั่นสั่นเหมือนเวลาที่โทรศัพท์สั่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปัด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปัด โอเคครับ นี่ก็คือวิธีการแปรงฟันข้างบนครับ มาต่อกันที่ การแปรงฟันข้างล่างนะครับ ก็นี่ก็แปรงฟันข้างล่างนะครับเราก็คือจะ ไม่ลากยาวๆนะครับเพราะจะทำให้ เอ่อคอฟันของเราเนี่ยสึกนั่นเองแล้วก็จะทำให้เหงือกเนี่ยร่นนะครับแล้วเวลาเราแปรงฟันนะครับก็ให้จินตนาการว่าเราแปรงทีละหนึ่งซี่นะครับนี่ แล้วก็ขนแปรงสีฟันของเราเนี่ยมันก็จะยาวนะครับมันก็จะเหมือนว่าเราแปรงซี่นึงเนี่ยสามรอบนะครับก็คือหนึ่งสองสามปัด หนึ่งสองสามปัดหนึ่งสองสามปัด ก็จะสะอาดแน่นอนนะครับ แล้วก็เวลาแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้แบบว่า สี่สิบห้าองศานะครับแล้วเวลาเราแปรงครับหนึ่งสองสามแล้วก็ปัดเนี่ยมันก็จะได้ขึ้นแบบโดนเอ่อ ซอกฟันมันก็ทำให้ ฟันของเราเนี่ยสะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับนี่เลย ภูมิใจมีอีกทริคหนึ่งจะมาสอนนะครับก็คือแม่เนี่ยบอกว่าให้ภูมิใจเนี่ยแปรงฟัน สามถึงห้า นาทีนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็แปรงฟันไปด้วยได้เลยครับก็คือถ้าเพลงจบปุ๊บก็แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยแปรงฟันสะอาดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับภูมิใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับและคลิปหน้าเนี่ยภูมิใจจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย